สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ข้าวฟ่าง Area วันนี้นะคะฟางจะมารีวิวลิปตัวใหม่จาก Maybelline ฟางประทับใจมาก เพราะว่ามันเป็น gloss นั่นเองทุกคน จะบอกว่ามันมีทั้ง gloss ปกตินะ แล้วก็ gloss ที่มี shimmer อยู่ข้างในนะคะ เนี่ยมันจะมีแบบไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า shimmer วาวๆฉ่ำวาวมาก แล้วก็คือตัว packaging เนี่ยสวยมาก ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็ลองทาไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นเองนะคะ เขาจะมีทั้งหมด เจ็ด เบอร์นั่นเอง เจ็ด เบอร์ เจ็ด สี แต่ว่าไม่ได้เรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ มันจะมีเบอร์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นั่นเอง เราจะเริ่มจากเบอร์สามนะ หัวแปรงเขาจะเป็นหัวอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ทาง่ายมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเบอร์สามนะคะ จะเป็นเบอร์ที่แบบ glitter หนักมาก แต่ว่าถ้าไม่ได้สังเกตชัดๆก็จะไม่เห็นชัดขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าโอเคทาแล้วแบบปากจืดๆ มันจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงอะตามสไตล์ gloss แบบ gloss จ๋าเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูสวอตเบอร์อื่นๆต่อกันยาวๆเลย แล้วเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปค่ะ
Without have no soul.
และนี่นะคะก็คือสวอตทั้ง เจ็ด สีของเขานั่นเอง สีที่ฟางชอบนะคะ ก็คือเบอร์สาม เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์เก้าที่ทาอยู่นี้นะคะ ฟางค่อนข้างชอบเบอร์ที่มันมี glitter ฉ่ำๆแน่นๆ เห็นชัดๆนะ ฟางรู้สึกว่ามันจะมีความแวววาวมากกว่าสีที่มีความฉ่ำเฉยๆอะตัวเนี้ยมันตรงคำเคลมของแบรนด์มากๆนะคะ ก็คือมันมีส่วนผสมของ hyaluronic acid นั่นเองก็คือช่วยบำรุงปากให้ชุ่มชื้นนะคะ ไม่ว่าเราจะทาไปนานแค่ไหนเราจะไม่รู้สึกว่าปากแห้งเลย ช่วยให้ปากเราดูอวบอิ่มดูเต็มขึ้นอะร่องปากเนี่ยค่อนข้างตื้นขึ้นเลยนะฟางว่าโอเคมากๆเลย แต่ว่าความมันเป็น gloss อะทุกคนมันจะมีความหนึบหนึบเหนอะเหนอะคือเราจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่บนปากนะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสไม่อยากได้ความฉ่ำมากฟางแนะนำให้ลองซับด้วยทิชชู่ครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นความแบบฉ่ำบางๆ เบาๆ ก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสอยากจืดๆเจอๆฟางแนะนำให้จัดหนักจัดเต็มทาโบกไปเลยคือมันดีมาก มันบำรุงปากในตัวฟางว่าโอเคนะ แล้วก็คือเขาทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ตัว packaging อะไรอย่างเงี้ยฟางเห็นครั้งแรกฟางกรี๊ดมากเพราะรู้สึกว่ามันดูเรียบหรูดูแพงอะทุกคน มันสวยมาก คือรอบนี้นะคะ Maybelline ทำได้ดีมากๆ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีบางสีที่สีชัดนะคะ บางสีเนี่ยจะเป็นแบบว่าเห็นสีปากเราชัดมากกว่านะ เพราะด้วยความมันเป็น gloss โปร่งแสงเนาะ แต่ว่าบางสีเนี่ยก็คือเข้มเลยนะ สามารถกลบสีปากมิดเลยสำหรับวันนี้ฟังไปแล้วก็ใครอยากให้รีวิวลิปตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย